ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muad Fuen der นะครับ เวลาขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์สีแดง ตรงกับวันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสิบสี่ค่ำเดือนหกปีมะเส็ง เช้านี้แล้วครับเราก็จะมาทำเมนู ซุปมะเขือนะครับหรือป่นมะเขือนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นหอมก่อนนะครับอันนี้เอาใส่ก่อนแล้วครับพริกเผา นี่ก็จะเป็นใบหอมบัวนะครับ นี่ก็จะเป็นหอม เทศนะครับหรือ หอมเปรย์ภาษาอีสาน อันนี้ก็เป็นผักแพรวนะครับ ตอนนี้กำลังหั่นหอมนะครับภาษาอีสานก็เรียกว่าซอยหอม หั่นหอมเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกเผานะครับ แล้วก็เอาลงแล้วก็ตำให้ละเอียด นี่ก็จะเป็น เมนูซุปมะเขือนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับนี่มะเขือพวง อันนี้มะเขือธรรมดาเรานะครับ ต้มเรียบร้อยนะครับ เอาลงครกนะครับตัวนี้ เอาเครื่องปรุงลงเลยก็ได้นะครับ เครื่องปรุง เราจะใช้น้ำปลานะครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยผงชูรสนิดหน่อยหมดแล้ว ตำนะครับทีนี้ ตำให้เข้ากันนะครับตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ชิมดูก่อนนะครับ อร่อยนะครับอร่อย นี่ก็จะเป็นเมนูนะครับซุปมะเขือนะครับก็เสร็จเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง Muad Fuen der นะครับขอบคุณสวัสดีครับ